ต่อกันที่เรื่องของตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีไปมอบดอกไม้ให้กับครูหนูเล็กซึ่งถูกนักเรียนชายทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส มีข้อมูลทางการแพทย์บอกว่าเด็กน่าจะเข้าข่ายโรคอารมณ์ระเบิดเป็นระยะค่ะ จากเหตุนักเรียนชายชั้นม.5 โรงเรียนเอกชนในจังหวัดอุทัยธานีไม่พอใจคะแนนสอบที่ได้ 18 เต็ม 20 แล้วคุมสติไม่อยู่ไปทำร้ายครูคณิตศาสตร์จนบาดเจ็บหลังเกิดเหตุครูเข้าแจ้งความที่สภ.หนองฉางครอบครัวผู้ก่อเหตุมาขอโทษครูและทำเรื่องขอลาออกจากโรงเรียนในเวลาต่อมา ตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีลงพื้นที่บ้านครูหนูเล็กที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเพื่อมอบกระเช้าเป็นกำลังใจโดยครูบอกว่าตอนนี้ไม่คิดลาออกแล้วตั้งใจว่าถ้าหากรักษาอาการจนร่างกายและจิตใจหายดีจะกลับไปสอนหนังสือตามปกติค่ะ
ค่ะดีขึ้นกว่าตอนแรกเยอะค่ะเพราะว่ามีคนให้กำลังใจเยอะมากค่ะ
ที่มีความคิดว่า อยากจะลาออกเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงครับ
ก็คือตอนนี้ยังค่ะเพราะว่านักเรียนก็ถามว่าคุณครูจะกลับไปสอนเมื่อไหร่เขาบอกว่าเขารอคุณครูอยู่นะคะให้คุณครูรีบกลับไป
อืม
ค่ะคุณครูก็บอกว่าเดี๋ยวครูขอรักษาร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจครูขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วครูจะรีบกลับไปสอนเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝากความคิดถึงนักเรียนนะครับ
ค่ะบอกว่ารอครูก่อนเดี๋ยวครูกลับไปแน่นอนค่ะไม่ต้องกลัว
ขณะที่นายอำเภอบ้านไร่ให้ข้อมูลว่านักเรียนชายชั้นม.5 ที่ก่อเหตุมีข้อมูลจากแพทย์ระบุว่าเข้าข่ายโรคอารมณ์ระเบิดเป็นระยะหรือมีความผิดปกติทางจิตเวชซึ่งมักจะมีอาการโกรธรุนแรงและพฤติกรรมก้าวร้าวไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ